จะโดนตรงไหนอุ้ย อุ้ย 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 น้องฟ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ววะเฮ้ยพร้อมยังน้องๆพร้อมยังพร้อมยัง โอ้
Welcome to กะโปกเทพ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ชาวเด็กกะโปก
มาเลยเต็มคาราเบล12คน มาน้องฟุกเหมือนกันซีโร่มายังเนี่ย ซีโร่นี่ไง ซีลอตซีลอตใช่ไหมปีโป้ <laughs> ต้นน้ำเรียกปีโป้อะจะมาแบกหรือจะมาตายกันนะปีโป้ <laughs> ไป ฟ้ามาแล้วเหรอนี่ฟ้ายังไม่มาเลย เอามาแล้วไปไปไปพร้อมไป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 
ห้องไหนอะห้องไหนครับ
ห้องเดิมห้องเดิม ไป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 น้องฟ้า น้องฟ้าน้องฟ้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ใครวันพีซขอเล่นนอนขอเล่นนอนด้วยได้ไหมฮะ
อยากนอนด้วย
ขอเล่น ฮะอย่างวะ
<laughs> ขอเลย
เอ๊ะ เล่นบอเป็นวิ่งอย่างเดียว เล่นเล่นก็เข้ามาสิ add เพื่อนพี่มาใครอยากเล่น add เพื่อนมานะ ใครที่ อยากสนับสนุนก็ donate ขึ้นจอส่งของขวัญ donate ขึ้นจอหรือ donate กันได้
โอเค
add ชื่อมา add ชื่อมา
เขามาเล่นวีตัวเอง
ขอเล่นด้วยได้ไหมได้อยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วยใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยครับวันนี้เราจะ
แบทเทิล
อยู่ดอกันตึงๆหาคนแบก ภาพวาดของฮอเซ่
ใครเปิดอะไรวะ
ภาพวาดกระต่ายในพายุหิมะไหนวะกระต่าย เดี๋ยว เดี๋ยว what the fuck ไหนกระต่าย ขาวจั่วอยู่นี่
พี่มองไม่ออกเหรอมันคือกระต่าย
อ๋อกระต่ายในหิมะหิมะมันบังหมดไงกระต่ายมันเลยมองไม่เห็น
อืม
โอ้โหโคตรตึง พี่ชื่ออะไรคะ อยู่หน้าโปรไฟล์พี่จะมีชื่อภาษาอังกฤษพอ add ชื่อภาษาอังกฤษพี่มาแล้วน้องก็บอกชื่อตัวเองมาด้วยใครอยาก add ชื่อตามจริงมันครั้งละ5วอนะ add ชื่อครั้งละ5วอหรือจะสนับสนุนเป็นของขวัญ หรือจะสนับสนุนเป็น ค่าสนับสนุนช่องก็ได้
ใครเปิดเพลงอะไร
ผมแบกได้ถึงห้องฟิกเกอร์เลยนะครับตกลงจะขาดหรือครับวะ ตกลงเป็นครึ่งหญิงครึ่งชายใช่ไหม อันนี้ชื่อภาพวาดพิซซ่ามื้อสุดท้าย เฮ้ยภาพวาดแต่ละอันมันต้องชิบหายละ ครับ
เออมาแล้วไอ้ตรงนั้นน่ะ
พี่ไม่น่ารอดป่ะ พี่ไม่น่ารอดป่ะพี่ไม่น่ารอดป่ะ
บึ้ม
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
มันไม่มาหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูสิ มันมามันไม่มาเอ้ามา ตาย ชิบหาย
แต่ความบรรลัยก็คือ พี่มองทางไม่เห็นเอ้ยน้องตายสอง เอ้ยเสียงใครสะท้อนว่าทำให้พี่งงในเสียงไปด้วยเลย
อย่างเขาเอง
เอ้ยเสียงใครสะท้อน มันทำให้พี่เหวอกับเสียง ผมแบกได้ถึงห้องฟิกเกอร์มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยน้องฟ้ารอด จะบอกไว้เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตึง มันจะมีสัญญาณ
ในคอม
พี่ก็
มันรู้เรื่อง
น้องซีโร่บอกผมไม่เป็นพี่ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกไม่เป็นไรคนเรามีครั้งแรกเสมอ เอ้ย เดี๋ยว
เสียงโคตรลั่นเลย
เอ้ยอุ้ยหนาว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 ขอผิงไฟก่อน <laughs>
เตียงลงดีกว่า
ถ้าเอ๋มีอะไรในกอไผ่ไหม โอ้ยน้องเขาเก็บไปหมดแล้ว อ้าวเขาไปกันหมดแล้วนี่ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครมาใหม่ มาดอตึงๆกันนะฮะ ใครอยากเล่นแอดชื่อมานะฮะแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องกันด้วยเด้อจะได้มาเล่นสนุกๆกันอย่างนี้ใครที่เล่น Discord ก็เข้า Discord มาได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะฮะหน้าโปรไฟล์ TikTok มี Discord กันอยู่นะฮะ มาไว้ชวนกันลงดันเล่นกันพูดคุยกันหาเพื่อนเล่น หาเพื่อนฟาร์ม Blox Fruits หาเพื่อนเล่น Roblox map ต่างๆนะฮะ ไม่เหงาไม่เหงาได้ไม่เหงาโอ้ย โอ้ย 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 น้องฟ้า พี่เห็นกับตาน้องฟ้ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้หัวทิ่มเลย
ลุง
น้องฟ้าหัวทิ่มเลยเฮ้ยมันมาแล้ว น้องฟ้าหัวทิ่มเลย เมื่อกี้นี้เอ้ามีคนตายแล้วหนึ่งละ น้องฟ้าหัวทิ่มเลย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้น้องฟ้า โอ้วันพีซ ยังรอด น้องฟ้าหัวทิ่มเลย โอ้ยังรอดกันครบทุกคน จะมาแย่ทำไมเกือบตายนะจะมาแย่งทำไมใครแย่งวะพี่เข้านานแล้วนะ ต้นน้ำ พี่เข้าอยู่ในนั้น นานแล้วนะ ผม add ไปแล้วชื่ออะไรอะ add มาแล้วแล้วชื่ออะไรอะพิมพ์ชื่อตัวเองไว้ด้วยพิมพ์ชื่อตัวเองไว้ด้วย add ไปแล้วพิมพ์ชื่อตัวเองไว้ด้วยโอ้โหอย่างตึง เอ้ยเอ้ย ไปสิฮะไปสิฮะ หัวทิ่มอะแต่ เอ้ยจังหวะเมื่อกี้ต้องตัดของน้องฟ้าลงกันละจังหวะหัวทิ่มอะตึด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 เดี๋ยวพี่จะไปตัดเพลงสิริพรใส่ตึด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  M O M ซ่า Roblox ได้ครับเดี๋ยวพี่รับเนาะเดี๋ยว ขอจบนี่ก่อนเดี๋ยวออกไปรับ เดี๋ยวจบนี่ก่อนเดี๋ยวออกไปรับได้บ่มันก็ต้องจบแหละมันตอนนี้มันรับบ่ได้ดอก มันรับบ่ได้ดอกเด้ต่อให้น้อง add มาใคร add พี่มาพี่ก็รับบ่ได้ดอกตอนนี้มันต้องจบอยู่แล้วMON เฮ้ย เสียงอะไรวะทำไมเสียงเปิดมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ยน้องฟ้าโดนอีกแล้วเหรอ 29ประตูจริง บอกว่า29ประตูจริง ไหนว่า29วะ เอ้ย เอ้ย สัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย หนักยังวะ29ประตูจริง <laughs> เฮ้ย อะไรวะแวบแวบแวบ ลูกตา สวัสดีลูกตาเราจะไปจ้องตา แฮ่ โอ้ยมองนานๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย รอนานๆก็ผมอยากได้แค่ห้องฟิกเกอร์นะครับผมเล่นเป็นแค่นั้น ได้สบายได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ววะเฮ้ยพร้อมยังน้องๆพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมกันยัง พร้อมแล้วก็ไปพร้อมแล้วก็ไปพร้อมแล้วก็ไป พร้อมแล้วก็ไป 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 ห้องไหนวะห้องไหนวะบันไลแล้วบันไลแล้วรอดไหมนี่รอดไหมนี่ พร้อมแล้วก็ไปพร้อมแล้วก็ไปเฮ้ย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 โอ้ โห โอ้โห วิ่งใส่มือเสย โอ้โห ครั้งแรกที่มาไกลได้ขนาดนี้นะเนี่ย นี่คือครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มาไกลได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไปรับชื่อน้องก่อนว่าวแล้วก็ไป โอ้ไม่น่าเชื่อครับ เอ้ยพี่ก็เริ่มตึง
พี่เทพพี่ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
พี่ฟ้าโดนประตูหลอก
อ้าวเหรอพี่ก็วิ่งไปมั่วๆไปถูกประตูเฉยเลยว่ะ
มันมีประตูหลอกนะพี่
อ้าวเหรอ
มีห้องลับด้วย
<laughs>
จะพาเราไปแมปอื่นอะ
ยังตึงยังตึง
อยากเล่นบล็อกฟูดอ่ะ ผมเล่นดอแล้วมันแหลกแหลก
<laughs> ตึงตึง เดี๋ยว ตึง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  ตึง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  จอยตามมาไอ้น้องที่มาใหม่จอยตามมาน้องที่มาใหม่จอยตามมา จอยตามมาครับผมเคยซื้อไม้กางเขนด้วยนะครับโอ้ มันเอาไว้ไล่ผีเหรอ
พี่เทพพี่
หืมเฮ้ยวันพีช
ผมว่านะหลังประตู50มันจะมีอะไรให้ซื้อมีไม้กางเขนด้วย
อ๋อเหรอเฮ้ยวันพีชกับต้นน้ำรอดตึงๆว่ะ วันพีชกับต้นน้ำรอดเสยเอ้ยนี่พลังลูกเจี๊ยบเห็นไหม ใส่เสื้อลูกเจี๊ยบแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยพี่บอกแล้วพุทธคุณแรงกล้ายังกับ พุทธคุณแรงกล้า พอกับแขวนหลวงปู่เข็ม โอ้ยเดี๋ยววันพีชก็ตายแล้ววันพีชไม่ยอมใส่เสื้อแกไอ้ลูกเจี๊ยบอ่ะ โอ้ยใส่เสื้อน้องหมาไม่ยอมใส่เสื้อลูกเจี๊ยบอ่ะวันพีชเดี๋ยววันพีชก็ตายแล้ว เนี่ยต้นน้ำ รอดตึงๆเนี่ยเพราะว่า
ซื้อลูกเจี๊ยบ
เอ้ยเสียงมันสะท้อนกับใครอะ ไอติมอะไอติมระวังเสียงสะท้อนเดี๋ยวระวังโดนเบนแดงน้องฟ้าโดนเบนแดงให้ดิ น่านตัวยังพูดไม่ขาดคำเลยไอติมเอ้ย เอ้ยไอ ต้นน้ำตึงๆเดี๋ยวไอติมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ปลดให้ เดี๋ยวพี่ปลดไม้แดงให้ไอติม เอ้ยไม่โอ้โห วันพีชไม่ยอมใส่เสื้อแก๊งลูกเจี๊ยบอะเสียระบบเราอีกหมดเลยวันพีชเราขอไล่นายออกจากแก๊งเอ้ยหยอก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  แต่ผมจะรอพี่จนกว่าจะเล่นเสร็จนะคะ ฮะ ตกลงนะครับหรือนะคะนะคะหรือนะครับ ตกลงเป็นชายหรือหญิงเป็นหญิงหรือชาย น้อง XEXMO โยโยโยสวัสดี วัยรุ่นชายโอ้มันมืดจังเลย โอ้มันมืดมืดจริงๆนะ โอ้มาแล้ว ระวังผีมาข้างหลังนะวันพีซ ต้นน้ำต้นน้ำ ค่อยๆไปต้นน้ำ ต้นน้ำเสียงมาใกล้ๆแล้วต้นน้ำต้นน้ำเสียงมันอยู่ใกล้ๆต้นน้ำแล้วพี่ว่าแล้วต้นน้ำมาแล้วต้นน้ำมาแล้วต้นน้ำเรียบร้อยเกมกล่องดวงใจครับ ต้นน้ำจะรอดไหมครับยืนหน้าแล้วครับ ยืนหน้านะครับ พลังแก๊งลูกเจี๊ยบครับพุทธคุณแรงกล้า พุทธหนอโทหนอ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับโอ้โห พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่องเอาไว้ในใจพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เอ้ยโท รอดว่ะเฮ้ยพุทธคุณแรงกล้ามาทำไมเยอะแยะวะ <laughs> เฮ้ยพุทธคุณแรงกล้า พุทธคุณแรงกล้าเสื้อลูกเจี๊ยบต้องไปหาใส่กันแล้ว อุ้ยใส่แล้วแคล้วคลาดปลอดภัย อุ้ยผีเห็นแล้ววิ่งหนีนู่นน่ะวิ่งตูดเปิดตูดเปิดเลยโอ้ ใส่แล้ว พุทธคุณแรงกล้าครับ คาถาใส่เสื้อลูกเจี๊ยบแล้วมีคาถาประจำกายนะ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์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 นะใส่แล้วท่องคาถาตามนี้รับรองแคล้วคลาดปลอดภัย หมาเจอหมาวิ่งหนีแมวเจอแมววิ่งหนีเสือเจอเสือวิ่งหนี ใครไม่วิ่งหนีก็ตายห่าสิครับ <laughs> เอาละฮะเอาละฮะ วันพีชเป็นเอ้าวันพีชพี่บอกแล้ววันพีชเชื่อพี่ยัง วันพีชเชื่อพี่ยังว่าแบบใส่เสื้อลูกเจี๊ยบแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยไปหามาใส่กันเลยนะน้องๆเสื้อลูกเจี๊ยบใส่แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย อยากใส่แล้วให้มันแบบพุทธคุณแรงกล้ายิ่งกว่าเก้ายอดก็ท่องไปเลยพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคาถานี้โอ้รับรองแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนเลย พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ นี่นะฮะเสื้อลูกเจี๊ยบใส่แล้วแบบนี่ปลดล็อกประตูก็ได้โอ้โห เอา skill อาชีพเก่ามาใช้เมื่อก่อนเป็นโจรกระจอก เมื่อก่อนงัดบ่อยงัดบ่อย ไม่ได้งัดบ้านคนอื่นนะเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยมันปรับใหม่เพิ่งเจอว่ะมีของให้ซื้อเต็มเลยว่ะเฮ้ย ว้าว เฮ้ยเพิ่งกลับมาเล่นในรอบนี้นะโอ้โหช็อปสนุกกันเลยทีเดียวเชียว